กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับก็ช่วงนี้ สี่ทุ่มนะครับ <laughs> ไปดู นะครับมีคนขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็นะครับ เป็นกำลังใจทุกช่องนะครับ ก็ขอให้คนดูเยอะๆนะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้เวลานี้นะครับพวกอาจารย์รอบที่สองนะครับรอบแรกก็ มีคนดูสูงสุดก็คือ สองร้อยกว่าคนนะครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะนะครับวันนี้อาจารย์เองก็จะต่อเนื่องจากตอนเย็นนะครับ เห็นแคปชั่นทุกท่านคงนึกนึกถึงวลีหรือคนพูดได้เลย นึกถึงวลีและคนพูดได้เลยนะครับ นะ ประมาณว่า อยู่ไหนล่ะ <laughs> นะ เตรียมไว้อยู่นะฮะเตรียมไว้ให้ให้ฟังอยู่นะ นะครับ เตรียมไว้ให้ฟังเรียบร้อย เราไม่ได้ทำอ่าเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น นะฮะ น่าจะบอกต่ออีกสักนิดหนึ่งนะว่ามันเป็น อุบัติเหตุ หรือมัน จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้ถึงกับตาย ถ้ามีคำสร้อยต่อไปนะครับ แล้วก็ได้แต่คาดเดาเนาะว่าเหตุผลกลใดจึงใช้คำนี้ ในการสื่อออกมา เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น มันจะ ตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่า มีการตกใจ มีการไม่ไม่ได้มีเจตนาให้มันเป็นไปตามนี้ แต่เราไม่รู้ว่าเจตนาจริงๆคืออะไร คำพูดบางทีมันก็เป็นบทสรุปของมันเองนะครับ มันเหมือนว่ามันมีกิจกรรมจริงมันมีกิจกรรมเกิดขึ้นจริงๆกิจกรรมนั้นไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้มันจบลงด้วยการตาย ไม่ได้ตั้งใจให้มันจบลงด้วยการตาย ก็คือไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมีคำสั้นๆนะครับ ก่อนอื่นต้องทักทายทุกท่านก่อนเนาะนะครับขอบคุณมากครับ เราจะมาแกะประเด็นว่าเรารู้สึกว่าฝั่งมันมีฝั่งหนึ่งที่มันมีอาการเกร็ง อาการดิ้นอาการเกร็งแล้วก็มันไม่จบนะเหมือนเหมือนเขาไม่จบ ต่อให้ คือเขาไม่ได้เสียเงินเสียทองในการต่อสู้ในชั้นศาลนะครับเพราะว่า อัยการท่านทำหน้าที่ตามกฎหมายบัญญัติไว้ นะครับ ส่วนโจทก์ พยานร่วมก็แค่ แค่ไปอยู่ในจุด บางอย่างเพราะว่าเท่าที่ฟังก็คือ อ่าพยายามที่ไปยืนยันผมเดานะ เพราะว่ามันเป็นเป็นช่วงที่ เอ่อเกี่ยวกับ คดีแพ่ง ไปแจมในเรื่องคดีแพ่งนะครับก็คือเพื่อจะ พยายามบอกว่าคนนี้ คือคนใช่ ลุงพลคือคนใช่ เพื่อยืนยัน จะได้มีผลต่อการ จะฟ้องแพ่ง นะครับ พยายาม ไปใช้จุดนี้เพื่อให้ให้เห็นว่าคนนี้แหละคือใช่เลยนะแบบนี้นะฮะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ อะไรเลยนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับสิบล้านนั่นแหละ ครับ นี่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นก็ มันเป็นการยากนะครับมันเป็นการยากนะครับที่จะทำให้ คดีที่ไม่มีมูลนะครับหรือว่าคดีไม่มีประจักษ์พยานนะครับ จะชนะได้นะครับจะชนะได้นะครับ อ่ะ วันนี้ก็พรุ่งนี้วันหยุดเนาะ ก็จะได้นอนเต็มๆนะครับ จริงๆอยากขึ้นมา ทำคลิปสัก ทำคลิปหรือทำไลฟ์ ถ้าไม่มีอะไรนะไลฟ์สักสามครั้ง วิดีโอสักสักสามวิดีโอ นะ นะเพื่อเพื่อกระตุ้นนะครับ เพื่อกระตุ้น ผมยังไม่ไม่สามารถ มีแรงจูงใจให้ เอฟ ซี ลุงพลมามาสนใจผม ให้เกินสามร้อยคนนะครับไม่รู้ผมจะทำยังไงเนาะนะครับก็สู้ๆต่อไปนะครับนะครับ คุณคุณดานะฮะสวัสดีครับคุณแอนนี่นะครับคุณประยูนนะครับผมนะครับคุณเกศินี นะครับ คุณประเสริฐคุณยู คุณยู ผม ผมจะอ่านว่ายังไงเนี่ย ยู ยูโฟมเหรอ ยูโพม <laughs> นะ ถ้าจะถ้าสะกดก็คือ โอ เอ็ม นะ นะ ยูโพมยูโพม ยูพม นะครับคุณเรโนครับสวัสดีครับผมนะฮะคุณนิตยานะครับคุณ บุญญาภานะครับคุณสุกัญญานะครับคุณ จี เอช นะครับคุณกำไรนะครับผมคุณรัชนี คุณมิยาวดีนะครับคุณ คุณ เอ คุณเอ เออุ๋ยเหรอนะครับ นะครับคุณสุภาพรนะครับผมคุณนิตยา อ่า สนัทสนทบเนาะ เอฟ ซี พตนะครับคุณยายหนูลพบุรีนะครับ คุณนางพญาผมขาวนะครับคุณสมศรีคุณบัวนะครับคุณเบนคุณสุด จิตรา คุณยายน้องซูกัสนะครับผมนะครับคุณบุญมีนะครับคุณมาลีนะครับผมคุณพรชัยนะครับ คุณแสงจันทร์นะครับคุณออโต้นะครับคุณวิภาวีนะครับคุณอารีรัตน์ คุณ พาโด พาโดรุ มีหลายช่อง กำลังกำลังเล็งบัก บักโหล กำลังเล็งบักโหล บัก เอ้ยบักไหลเหรอกำลังเล็งบักไหลเหรอ มีชื่อมาใหม่ละตามไม่ทันละคุณสกลครับคุณต่อยนะครับคุณนางพญาผมขาวนะครับผมคุณ อ่ายะ คุณยนิสานะครับผมคุณอ้อสวรักษ์ครับคุณประสงค์นะครับคุณ เอ็น เค ไอ วาย เอส นะครับ คุณมาริกลิ่นสุคนนะครับผมนะครับคุณสากลนะครับคุณอุบลวันนะครับคุณ อ่าแอสดานะครับคุณอเล็กอเล็กยีนะครับนะครับคุณ เอส เอส นะครับคุณไซเอสนะฮะคุณสโนสวัสดีค่ะนะครับคุณดาวพัทยา คุณดาวพัทยานะครับผมนะฮะสวัสดีครับ อาจารย์มากดให้ขอบคุณมากครับผมนะฮะ นะครับ พอนึกถึงพัทยาแล้วก็นึกถึงน้ำเสียงคลื่นเนาะ นะครับเวลาใครที่ เขาเรียกว่าใครอะไรใครที่ รู้สึกท้อแท้ให้ไปให้ไปพัทยานะครับอ่าใครที่ท้อแท้หัวใจเนี่ยท้อแท้ชีวิตนะครับ ให้ไปทะเลนะครับเพราะว่า เราเงียบๆอยู่อย่างนี้นะครับมันจะมีเสียงบอกว่าสู้สู้ สู้นะครับนะมันก็จะมีกำลังใจนะคุณวิชาครับผมคุณบัวคุณเพื่อนสาว เอฟ ซี พตนะครับ นะ เอฟ ซี ลุงพลนะครับคุณ รุริยานะครับสวัสดีครับอาจารย์พิรชัดตอนดึกๆนะครับผมสวัสดีนะครับผมนะฮะ คุณ เอฟ จี จี คุณส้มคุณซัมซุงนะฮะคุณสุดใจนะครับคุณอรดีนะครับ คุณนุชนุชจัง คุณนุชนุชจัง <laughs> นึกถึงนึกถึงชื่ออีกคนหนึ่งอ่ะชื่อนุชนะ นะฮะเออนะเอาละเอาละนะครับ คุณคุณสุกันดานะครับ นะครับคุณผาสุก โอเคคุณวิรวรรณนะครับขอบคุณมากครับอ่านครบพอดีนะครับ ว่าแล้วผมก็ ใครมาช้าก็ไม่ได้ฟังแล้วกันนะครับผมจะให้ฟังสั้นๆนะครับขอบคุณแอสโซดานะครับ ที่พยายามตัดสั้นๆมาแล้วก็ มันไม่ยืด <laughs> มันไม่ยืดเยื้อดีนะ คำนี้ฮะ คำนี้ครับฟังดีๆ ไม่ไม่สามารถแปลเป็นอื่นได้นะครับ
ก็หลายตัว เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจากใจเราที่ว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
อีกครั้งนะครับ
ก็หลายตัว เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจากใจเราที่ว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
อืม ผมรู้ผมรู้แล้วว่า คุณไม่น่าจะตั้งใจนะเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ คุณไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ คุณจะต้องมารู้ทีหลัง จะต้องรู้สิครับคนสมมติว่ามันมีคนทำพลาดแล้วเนี่ย แน่นอนครับจะต้องมาหาคุณ จะต้องมาบอกความจริง แล้วก็ หาทางแก้ไขต่อไป คุณก็คงรู้แหละว่า ผู้ที่ทำเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจ หรือคนที่ทำ อาจจะอธิบาย ไปในแนวทางที่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ อันนี้ผมใช้จินตนาการเหมือนกันนะครับจินตนาการจากคำพูดของคุณ มันแปลเป็นอื่นไม่ได้ครับ มันแปลเป็นอื่นไม่ได้นะครับ อีกครั้งนะครับ
แสดงความบริสุทธิ์ใจจากใจเราที่ว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
แล้วผมจะหา หา กรรมประธาน ประธานกิริยากรรม เรา แสดงว่าหลายคน ถ้าแกบอกว่า ดิฉัน เดียน ข้าน้อย ข่อยเอง บ่ได้ตั้งใจ ก็แสดงว่าประธานเนี่ยเป็น เป็นเอกพจน์ <laughs> เอกพจน์ คนเดียว แต่นางใช้คำว่าเรา เรา แสดงว่าหลายคน เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิด แบบนี้ เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแบบนี้ มีหลายคน <laughs> เดี๋ยวผมพออ่านนี้มันตัวตัวเล็กนะผมไปหาอ่านในคอมก่อน นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อาจารย์อาจารย์ก็ทำยังกับแปลประโยคเลย <laughs> นะนะคือเราจริงๆต้องต้องจริงต้องพยายามมาแกะคำนะไปแกะคำแล้วก็ ให้มันเห็นให้เห็นชัดว่าการพูดของคนเนี่ย คนเราเวลาพูดอะไรเนี่ยมันจะต้องเรียบเรียงคำพูด นะครับเรียบเรียงคำพูดมันจะต้องมีมันต้องมี ไม่มากก็น้อยครับที่สื่อให้เห็นบางอย่าง นะครับ สวัสดีครับคุณดาวกระดาษครับคุณ เมื่อกี้คุณดาวกระดาษว่าแล้วทำไมต้องโทษพี่สะพี่เขย อีเวลมณี <laughs> เออนั่นดาวกระดาษนะ นะ นั่นน่ะสิครับมันก็ประหลาดดีนะนะครับจัดจะเลยนะครับ ไม่ได้ทำแล้วอยู่กับลุงแล้วโทษลุงทำไมอ่าเอสุดาว่าจริงๆครับ คือไม่ได้ทำแกเนี่ยไม่ได้ทำแหละ เพราะว่าแกไปอยู่กับลุงพลเพราะน้องหายก่อนเก้าโมง แต่ว่า เราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่า เอาเป็นว่าไม่ได้ทำนั่นแหละ แต่ว่า จะรู้ จะรู้ก่อนรู้หลังไม่รู้ แต่อย่างที่แอดสุดาว่าอ้าวก็คุณอยู่กับลุงพล คุณก็ไม่ได้ทำลุงพลก็ไม่ได้ทำป้าแตนก็ไม่ได้ทำแล้วทำไมคุณจึง ทำให้ลุงพลมีตัวตนขึ้นด้วยคำว่า ให้สงสัยลุงพล นะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แสดงคุณ แอด อ่าฝากนะครับแอดมดนะครับก็มาโปรโมทสินค้านะครับ ที พี Skin ของลุงพลนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆนะครับเรารู้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับคนที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลนะครับทุกคนขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเนาะขอให้ท่านมีเงินมีทองที่จะนะถูกหวยถูกถูกหวยถูกเบอร์ตลอดเวลาเนาะนะครับจนกว่าลุงพลจะพ้นมลทินนะครับผมนะครับต้องใช้เงินใช้ทอง นะครับ อ่ะมาที่คำว่าเราไม่ต้องการให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เราไม่ต้องการให้เกิด ครับเราไม่ต้องการให้ มันเป็นไปแบบนี้ ผมก็เลยบอกว่าการเลือกใช้คำเนี่ย เพราะแกพูดคนเดียวต่อสื่อ แกพูดคนเดียวต่อสื่อ ถ้าแบบผมไม่ได้ทำครับ ดิฉันไม่ทำถูกต้องครับคุณไม่ได้ทำแน่ เพราะว่าเหตุการณ์มันทำให้ทุกคนรู้ว่าคุณไม่ได้ทำ ถ้าคุณทำลุงพลก็ทำ ถ้าคุณไม่ได้ทำลุงพลก็ไม่ได้ทำเพราะว่าคุณอยู่ด้วยกัน ปัญหามันมัน มันไม่ใช่อย่างที่เราคิด มันก็เลยเป็นปัญหา เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ แสดงว่ามันมีการเหมือนมีการได้สอบสวนกันเอง เหมือนมีการได้สอบถามจนได้ความว่าไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ เราอาจารย์ขอลิงก์ไปยังที่นิทานอาจารย์ขอลิงก์อันนี้นะครับว่าเรา ไม่ได้ตั้งใจ ลิงก์ไปที่นิทานป้าแตนนะครับ ภาพชัดเลยไหม ลิงก์ไปนิทานป้าแตนภาพชัดเลยไหม ที่ป้าแตนบอกว่าในนิทานเนี่ย มันมีผู้หญิงปลอบประโลมผู้ชายที่กำลังสะอึกสะอื้น เกิดที่ฟื้นขึ้นมาจากการช็อก นะครับป้าแตนก็เห็นเขานั่งบนรถไปเขาก็ กลัวกันอยู่ ปลอบใจกันอยู่ว่า พ่อเอ้ย เราก็ยังมีอีกคน เราก็ยังมีอีกคน เนี่ยนี่นี่นิทานป้าแตนนะ โดยสภาพของผู้ชายเนี่ยคือยังล่อแร่ จิตใจ จิตใจไม่รู้ว่าที่ช็อกเนี่ยกลัว กลัวตัวเองผิด หรือว่า ช็อกก็เสียใจ นะครับ นิทานนะอันนี้คือนิทานป้าแตนนะครับ ไหนใครจำได้จดกดหนึ่งครับใครจำได้กดหนึ่งครับเพราะว่าผมจะลิงก์กับคำว่าพวกเรา พวกเรา นิทานป้าแตนใครได้ฟังครับยกอ่ากดหนึ่งกดหนึ่งจะให้ยกมือนะ <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจ ให้มันเกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ขอบคุณมากครับนั่นแหละครับ เพราะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะใจแข็งมากผู้หญิงจะใจแข็งมาก ส่วนผู้ชายอ่อนแอปวกเปียก นิดๆหน่อยๆก็เป็นลม ก็ต้องมาบอกนิทานนะครับนิทานป้าแตนบอกว่า คุณผู้ชายเนี่ยยัง ยัง เหมือนเหมือนกับว่า ยังไม่แข็งแรงนะฮะ คุณผู้หญิงในนิทานก็บอกว่าเออพ่อเอ้ย เราก็ยังมีอีกคนหนึ่งนะอ่ะรีบ รีบทำใจให้แข็งแรงนะเรายังมีคนอีกอีกคนหนึ่งนะ นะครับ ส่วน เหนือความที่ได้นะเราก็ไม่รู้เนาะ แต่คำว่าเราแสดงว่า โอ้โหกว่าจะทำใจได้กว่าจะ ไม่รู้ว่าใครมีน้ำตาหรือใครไม่มีน้ำตาก็ไม่รู้ นะครับ บางคนอาจจะไม่มีน้ำตาผ่ามาผ่าผ่าสายตาเลยก็ได้นะครับ นะครับ ป้าแตน ในนิทานป้าแตนก็งง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นป้าแตนยังไม่รู้นะ ป้าแตนยังไม่รู้ในนิทานนะป้าแตนในนิทานก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมทางบ้านจึงส่งให้เขามา ช่วยดูแล ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย จนถึงกับไปเฝ้าอ่ะไปเฝ้าใน ในโรงพยาบาล ป้าแตนยังไม่รู้นะครับป้าแตนยังไม่รู้ก็นั่งนั่งงงอยู่จะไปถามก็ไม่กล้าถามเลยเนาะ แล้วก็นอนเฝ้าเลย นะครับนอนเฝ้า ป้าแตนบอกอีกว่า วันถัดมาหรือเปล่าวันถัดมา มี มีน้าผู้ชายคนหนึ่ง มีน้าผู้ชายคนหนึ่ง ได้มาส่งสาร ถึงความคืบหน้าของ ของตุ๊กตา มีผู้ชายอ่อนแอนท่านหนึ่งได้มาส่ง มาส่งข่าว ถึงผู้หญิงผู้ชาย ที่ ช็อกที่อะไรกันเนี่ยนะฮะ แล้วก็มาทำให้ ป้าแตนก็ยังงงว่าทำไมเขาจึงพูดอย่างนั้น พูดอย่างนั้น ยิ่งยิ่งเสียใจกันใหญ่เลย แต่เขาก็มาบอกป้าแตนว่า อย่าเพิ่งพูด อย่าเอาเรื่องนี้ไปพูดนะ อย่าเอาเรื่องนี้ไปพูด เดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาอีก แสดงว่าในนิทานเนี่ย เด็ก ไม่ได้พามาโรงพยาบาล อ่ะในนิทานนะฮะตุ๊กตาไม่ได้พามาโรงพยาบาลนะครับ เท่าที่ฟังเนี่ย ตุ๊กตาไม่ไม่ได้มาโรงงานอ่ะไม่ไม่ไม่ได้มาโรงพยาบาลใช่หรือไม่ ถ้ามาโรงพยาบาลมันจะฟื้นมันจะดีขึ้นไหม คงจะดูลักษณะเหมือนให้ให้คนเฒ่าคนแก่ดู ถ้ามันเกิดขนาดนี้ในนิทานนะครับแสดงว่าทุกคนรู้หมดครับ ยกเว้นลุงพลกับป้าแตน ทุกคนรู้หมด เพราะต้องกันต้องพากันไปโรงพยาบาลเอ่ย คนที่อยู่แถวบ้านก็ต้อง ดูแลตุ๊กตาอยู่ มิฉะนั้นจะรู้ได้ไงว่าหมดหนทางละ หมดหนทางละ เราฟังแบบนี้ตามนิทานมันเหมือนเรื่องมันมันเกิดปกติ แต่ไม่รู้ว่า มีใครได้รู้เรื่องขนาดไหน พอไปถึง อ พอไปถึง พระเจ้าตาพระเจ้าตากับ กับไม่รู้เรื่อง ดัน ถูกให้ คงใช้ความเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ไม่รู้ว่ามีใครไม่บอกความจริงแกนะ พระเจ้าตาเนี่ย รู้แต่ว่าพระเจ้าตา ได้ทำเรื่องไป นิมนต์พระไปอัญเชิญวิญญาณนี่เรียกว่าอัญเชิญไปเชิญวิญญาณมาจากบนภูเขา เพื่อให้รู้ว่า ได้ตายไปแล้วนะ ให้กลับมาซะ เรื่องที่เกิดขึ้นคือ เกิดขึ้นที่ ถ้ำแห่งหนึ่ง ไม่รู้ถ้ำนี้อยู่ชั้นไหนนะ ถ้ำแห่งหนึ่งที่ ถูก ให้ไปเชิญ คือความเชื่อของพวกเราเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย คำว่าไปเชิญที่ไหนแสดงว่า มีคนตายที่นั่น อย่างที่ อุบัติเหตุ จนถึงแก่ความตายเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องนี้ก็คือเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า ผู้ตายได้ไม่ไม่หลงไม่ลืม ไม่นั่งจับเจ้าอยู่ อยู่ที่เดิมที่นั่น อย่างบ่าวต้น ขออนุญาตเอ่ยถึงน้องเขา ที่คุณพ่อคุณแม่ก็ไปอัญเชิญ ดวงวิญญาณ ที่จอดรถ บนที่ถนน ดังนั้นที่มีผู้เฒ่าคนหนึ่งเขาบอกว่า เขานึกเขาคิดได้แล้วเขาเขารู้สึกได้แล้วว่า เด็กเนี่ย ได้ถูกเชิญวิญญาณร่างอยู่ที่ถ้ำ แห่งหนึ่งใน ในภูเขา แต่ทำไม วันที่สิบสี่จึงไป โผล่อยู่ที่โขดหิน ชั้นสี่เอ่อชั้นห้าชั้นหก นะนะฮะชัดเจนแล้วยังงงยังไม่ไม่งงแล้วนะ ถ้าเป็นตามนี้แสดงว่าวันที่สิบสี่จัดฉาก สิบสี่จัดฉาก ก็จัดฉากแสดงว่าถ้าไม่มั่นใจคงไม่จัดฉาก ที่มั่นใจ ร่างกายนี้น่าจะผ่านการจับการอะไรทำนองนี้ในการเชิญวิญญาณก็ต้องจับ เชิญวิญญาณเนี่ย เชิญวิญญาณเนี่ยแสดงว่าเอาร่างออกไปจากถ้ำแล้วอ่ะอีกประการหนึ่งนะครับการจะเชิญวิญญาณเนี่ยไม่ได้หมายความว่าร่างมันอยู่ในถ้ำนะครับ แสดงว่าเอาร่างออกไปแล้ว แสดงว่าเรื่องเกิดขึ้นก่อนวันที่สี่วันที่สิบสี่ การเชิญวิญญาณไม่ใช่ว่า ร่างอยู่ในถ้ำแล้วก็ไปเชิญไม่ใช่นะ ร่างนั้นเอาเอาออกไปก่อนละ การจะมั่นใจหรือใครจะสั่งอย่างรวดเร็วว่า เอาเอาร่างออกมาปุ๊บสั่งรู้เลยว่าไปนิมนต์พระมาไปเชิญวิญญาณมา คงเอาออกไปสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ จึงจะทำพิธี ไม่มีใครเชิญวิญญาณในในขณะที่ร่างยังตั้งอยู่ ใน ในถนนตรงนั้นในถ้ำตรงนั้น ปัญหาคือทำไมไปเชิญที่ถ้ำ ก็ตายที่ไหนก็เชิญที่นั่น หมายความว่า คนที่จะให้ ผู้เฒ่าไปเชิญเนี่ย ได้พูดความจริงขนาดไหนทำไมผู้เฒ่าจึง จึงถูกให้ไปเชิญที่ถ้ำ เป็นไปได้ไหมว่า จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในถ้ำแต่ว่ามาบอกผู้เฒ่าคนหนึ่งให้เข้าใจว่าเด็กเสียที่ถ้ำ ก็เลยเพราะว่าในที่ถ้ำน่ะมันไม่มีศพใช่ไหม หรือจะไปเชิญขณะที่ยังมีศพอยู่ไม่น่าจะใช่ นะค่อยๆคิดตามนะครับ มันเรื่องมันเกิดขึ้นก่อนวันที่สิบสี่ จะให้เป็นลุงพลได้ยังไง เพราะว่า ตอนไปเชิญดวงวิญญาณหรือไปอะไรน่ะ มีลุงพลไปด้วยไหม มีลุงพลไปด้วยไหม อยากรู้ หรือหรือผู้เฒ่ารู้คนเดียว ว่าไปเชิญดวงวิญญาณที่นั่นและคนอื่นไม่ได้อยู่ด้วยหรืออาจจะเออเอาเอา ไปคนเดียวก่อนก็ได้กับพระนะ ทุกคนมีธุระ สมมติอย่างนี้ มันคิดได้หลายแบบ แต่ที่แน่ๆก็คือวันที่สิบสี่คือ ร่างกายออกไปจากถ้ำแล้วหรือร่างกายอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่าคนที่จะบอกผู้เฒ่าเนี่ย คือบอกให้รู้ว่าแสดงผู้เฒ่าเจอเจอร่างแล้วผู้เฒ่าเจอร่างที่หนึ่งที่ใด ถ้าอย่างนั้นผู้เฒ่าคงไม่เชื่อว่า น้องเสีย แต่อาจจะถูกให้ บอกให้ว่าอ่ะ เสียที่เสียที่ไหนอ่ะ เสียที่ถ้ำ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  ถ้ำไหนอ่ะโน่นโน่นอยู่ชั้นโน้น อ่าเราอ่าผู้เฒ่าเอ้ยก็เตรียม อะไรต่างๆที่จะไปเชิญนะก็นิมนต์พระขึ้นไปนะสมมติอย่างนี้ อาจจะเป็นถ้าเป็นอย่างนี้จริงนะครับผู้เฒ่าเนี่ยอาจจะต้องมาปฏิปต่อเองเยอะเลย การปฏิปต่อเองเยอะของแกเนี่ยอาจจะสับสนในหลายเรื่อง เพราะแก แสดงว่าแกไม่เห็นลุงพลไม่เกี่ยวกับลุงพลแกก็เลยเข้าข้างลุงพลตอนแรก